รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่ไปด้วย
เอาไปเลยเอาไปเลยมาทำบุญกันเนอะ
ทำบุญ
อรุณสวัสดิ์ค่ะเจี๊ยบอ้อมค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะเจี๊ยบอ้อมค่ะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือว่าเปิดข่าวดูเนี่ยนะคะก็จะเห็นแต่ว่าน้ำท่วมเต็มไปหมดนะคะแล้วก็เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ถึงน้ำจะมากขนาดไหน แต่น้ำใจของคนไทยเราที่จะช่วยเหลือกันเนี่ยมากยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นสู
สู้้นี่แล้ววันนี้นะคะเจี๊ยบอ้อมก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะมาถวายสังฆทานร่วมกันด้วยนะแล้ววันนี้นะคะก็เลยจะส่งน้องชายสุดที่รักของเรานะคะปูไข่ค่ะไปดูการทอดกฐินที่
ๆนี่ Happening
Happening
มาก ๆ ที่จังหวัดเชียงรายนะ
ใช่ค่ะชื่อว่าจุลกฐิน
เป็นยังไงอะ
คืออะไรอ่ะ
จุลกฐินไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
ใช่งั้นเราไปดูที่ว่าปูไข่เขาจะหาความรู้มาให้เราได้มากแค่ไหน
ค่ะ
ก่อนจะพาไปชมประเพณีดีๆ มาไกลถึงเชียงรายแบบนี้คุณปูไข่ ขอพามาอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งใหม่บนดอยตุง กับหอแห่งแรงบันดาลใจ ที่บอกเล่าเรื่องราวพระอัจฉริยภาพของราชสกุลมหิดล ต่อการพัฒนาประเทศนำเสนอด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัย น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีพี่เจี๊ยบสวัสดีพี่อ้อมด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดใหม่ศรีร่มเย็นครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับผมผมจะพาคุณผู้ชมมาดูประเพณีจุลกฐินครับท่านผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าประเพณีจุลกฐินเนี่ยคืออะไรเป็นยังไงตามไปดูกันครับ
ประเพณีจุลกฐินเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของพิธีกฐิน ความน่าสนใจอยู่ที่ต้องรีบเร่งทำให้เสร็จภายในหนึ่งคืน เป็นประเพณีที่นิยมทำเฉพาะชาวภาคเหนือและภาคอีสาน เหตุที่ต้องเร่งรีบทำให้เสร็จอาจเป็นผลมาจาก ในอดีตชาวบ้านอาจกลัวการถวายผ้ากฐินไม่ทันตามกำหนดเวลา พิธีจุลกฐินจึงต้องอาศัยความสามัคคีของคนหมู่มาก ถือเป็นภารกิจของผู้มีจิตศรัทธาอย่างแท้จริงเลยล่ะครับ
และตอนนี้ทุกคนก็คงจะรู้จักพิธีจุลกฐินแบบคร่าวๆกันแล้วนะครับแล้วดูข้างหลังผมเนี่ยก็จะมีผู้คนมากมายเดี๋ยวเราไปดูพิธีขั้นตอนต่างๆของจุลกฐินกันเลยไป
และขั้นตอนในประเพณีจุลกฐินนั้นก็เริ่มต้นด้วยพิธีการเก็บฝ้าย พิธีที่ได้ผสมผสานการแสดงแบบล้านนาไว้อย่างสวยงาม จากนั้นก็ต้องอาศัยความสามัคคีของผู้ร่วมในพิธีกับขั้นตอนการรีดฝ้าย การดีดฝ้ายให้ฟูเพื่อนำมาม้วนให้เป็นหลอดแล้วปัดเป็นเส้นได้นำขึ้นทอเป็นผืนผ้าและลงย้อมเป็นขั้นตอนสุดท้ายให้เสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ว้าว happening จริงๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
อ่าตอนนี้ผ้ากฐินนะครับที่ทำกันมาทั้งคืนเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถึงพิธีการแห่ครับเป็นขบวนนะครับแต่ขบวนเนี่ยไม่ได้เป็นแบบธรรมดาธรรมดานะเป็นแบบอลังการแบบล้านนาแท้ๆเลย
นอกจากความประทับใจในพิธีและความสามัคคีของผู้คนแล้ว ประเพณีจุลกฐินนี้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสวยงามของศิลปะแบบล้านนา ซึ่งนับว่าหาชมได้ยากจริงๆ เรียกว่างานนี้เต็มอิ่มทั้งกายและใจกันเลยล่ะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจี๊ยบพี่อ้อมนะครับที่ให้ผมมีโอกาสได้มาร่วมพิธีที่หาชมได้ยากขึ้นทุกวันนะครับและถึงยังไงวันนี้ผมก็ขอเอาบุญไปฝากพี่เจี๊ยบพี่อ้อมแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
สาธุแล้วนี่นะคะเป็นของที่ระลึกนะคะที่ปูไข่เอามาให้เจี๊ยบอ้อม
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปนะคะ แต่ก็ได้อานิสงส์จากภูไข่นะคะ แล้วก็ต้องเรียกว่าการท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบเข้าใจค่ะ เข้าใจถึงประเพณีนะคะ เข้าใจถึงกรรมวิธีในการทอดกฐินแบบจุลกฐินนะคะ
ใช่แล้วค่ะเจี๊ยบอ้อมนะคะก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะที่พาเราไปเปิดประสบการณ์ใหม่แบบนี้ค่ะ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เรื่องเพิ่มเติม แล้วก็โทรไปได้เลยค่ะ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณ แอร์เอเชียด้วยค่ะ
วันนี้เจี๊ยบอ้อมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย